ถ้ามาเกาะยาวใหญ่แล้วไม่ได้เห็นของทะเลซีฟู้ดสดๆ เป็นๆ นี่คงคิดว่ามาไม่ถึงแน่นอน จุดต่อไปที่บังแฝดจะพานะครับ ทุกคนมารับชมนะครับ อยู่ที่ไหนกันครับน้องสาว
แจ่มจันทร์แพค่ะ
แจ่มจันทร์แพนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของท่านผู้ใหญ่วีรยุทธ ถนอมไทย ใช่ นะครับ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เราจะพาไปพบกับท่านผู้ใหญ่ ซึ่งบอกว่าที่นี่เป็นธนาคารปูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห และที่สำคัญนะครับ เป็นจุดรับซื้อนะครับ ปูสด กุ้งสด หอยสดๆ จากชาวบ้าน จากชุมชน แล้วก็ส่งขายต่อ ซึ่งได้รับทราบว่าส่งต่อที่จังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
โอเค ทุกคนตามมาแลด้านในสิครับว่าเขานั้นมีอะไรบ้าง โซนนี้นะครับ จะเป็นอะไรครับ
เป็นกุ้งลายเสือค่ะ
กุ้งลายเสือ โอ้โห เป็นร้อยๆ ตัว ดูครับ ดู เสือทั้งเพ <laughs> กุ้งลายเสือ และที่สำคัญบ่อนี้ก็จะเป็นปูม้านะครับ ที่เราได้ไปกินส้มตำกันในหัวเช้า ปูม้าสดๆ กั้งเลยนู้นทุกคน โอ้โห ตัวเติบๆ ตัวใหญ่ๆ นะครับผม นี่เลยจุดนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ท่านผู้ใหญ่ก็กำลังนะครับ เตรียมส่งของในแล้ว ทุกคน นี่มีหอยชักตีนใช่ไหมครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับท่านผู้ใหญ่นะครับ วีรยุทธ ถนอมไทยนะครับ เดี๋ยวขอติดไมค์นิดนะครับ โอเคเลย นี่นะครับ ซึ่งอยากที่จะให้ได้แนะนำทีครับว่าจุดตรงนี้เนี่ย นอกเหนือจากการที่เรารับซื้อนะครับ ผลิตภัณฑ์ หรือว่าอะไรนะ อาหารทะเลสดๆ จากชาวบ้านแล้วเนี่ย ยังเป็นธนาคารปูม้าใช่ไหมครับ
ธนาคารปูม้าด้วย
ตอนนี้มีปูม้าพันธุ์พืชบ้างครับ
ปูม้าก็ได้เรื่อยๆ เนาะ
ได้เรื่อยๆ ครับ ซึ่งเรามา
เรามาพอได้เลยก็คือว่าเรา แต่ตัวเดียวไข่นอกก็คือเราได้ขยายพันธุ์ เพาะพันธุ์ด้วยครับ
ตอนนี้มีบ่อให้เห็นไหมครับ
มีบ่อ
มีบ่อให้เห็นข้างหลังใช่ไหมครับ เดี๋ยวอยากจะให้ โอ้โห นี่นะครับ เราตะลุยครัว ตะลุยบ้านท่านผู้ใหญ่กันเลยนะครับ ท่านผู้ใหญ่วีรยุทธ ถนอมไทยนะครับ ท่านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
โลโบะใช่ไหม
หมู่ 1
หมู่ 1 นะครับ
บ้านโลโปะ
โลโปะ โลโปะ นี่ทุกคน ก็จะเป็นนะครับ แบบว่าเรียวๆ นะ ธนาคารปูม้าไข่นอกกระดองบ้านโลโปะ คืนปูม้าสู่ทะเลไทย นี่ทุกคน นี่ โอ้โห นี่นะครับ นี่ปูม้าไข่นอก
ครับ ไข่นอก
นะครับ เราก็จะเอาไข่นอกนี่นะครับ ใช่ไหม ที่ว่าจะปล่อย
ครับ
สู่ทะเล
มันสลายก็เพราะว่า ออกไปสู่ ปล่อยสู่ทะเล
ปล่อยสู่ทะเลเลยนะครับ ตอนนี้ก็ อันนี้ได้มาจากชุมชนชาวบ้านที่พามา หรือว่าเราได้ไปออกเรือมาเอง
รับซื้ออย่างเดียว
รับซื้อมานะครับ แล้วก็มา เขาเรียกว่าเพาะพันธุ์
เพาะพันธุ์ไว้
นะครับ แล้วก็
ว่าไข่นอกคือเราเพาะพันธุ์ไว้
ไข่นอกเราเพาะพันธุ์ไว้นะครับ ตัวที่แม่พันธุ์เราก็ขายต่อ คือว่าพาไปกินหรือว่า
สลัดเสร็จก็เราก็ขายต่อ
ขายต่อ นี่นะทุกคน ถ้าเราสั่งนะครับ เป็นเช่นพวกกั้งเด็กเดียวเนี่ย ปูม้า หรือว่าหอยชักตีน ครับ หรือว่ากุ้งลายเสือนี่เราสามารถสั่งได้ไหมครับ
สั่งได้ครับ
ส่งได้ครับ กระบี่
ส่งครับ
กระบี่ส่งเหมือนกัน ถ้าเราจะติดต่อนี่ติดต่อทางผู้ใหญ่ ติดต่อทางเบอร์ไหนครับ
ครับ 081 326 4465 ครับ ชื่อเล่นก็ผู้ใหญ่เลดครับ
ผู้ใหญ่เลดนะทุกคนนะ ถ้ามาที่เกาะยาวใหญ่ ถามหาผู้ใหญ่เลด
ครับ
หมู่ 1 บ้านโล๊ะโป๊ะ ครับ เกาะยาวใหญ่ พังงา รู้จักแน่นอนนะทุกคน มาถึงบ้านเลยนะครับ ผม เดี๋ยวนี้แกหลับอยู่ทุกคน บังแฝดมาปลุก
ครับ
นี่เลยนะ ขอบคุณมากสำหรับการต้อนรับนะครับ นี่
ครับผม ครับ
ทุกคน ทุกคน นี่เลย นี่เลย